คุณลุงอายุ หกสิบสี่ ปี ปัจจุบันเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ไม่สามารถที่จะพูดได้มาหลายปี ต้องเลี้ยงดูหลานอีกสี่คน ซึ่งลูกชายเอามาทิ้งไว้ให้แกเลี้ยง ต้องอาศัยข้าววัดในการเลี้ยงดูหลาน
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าคุณลุง คุณลุงเขาเป็นอะไรครับ
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์ครึ่งซี่
ค่ะ
ครึ่งยกมือได้ไหมยกมืออ๋ออัมพฤกษ์นี้นะ อ๋อ
เหมือนไหล่ติดยกไม่ขึ้น
แล้วพูดได้ไหม
พูดไม่ได้ค่ะ
พูดได้ไหมครับ พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลย
อ๋อกี่ปี
สิบปีได้
ประมาณสิบปีนะคุณป้าล่ะแล้วแล้วภรรยากันล่ะ
ประมาณสิบ เสียไปนานแล้วค่ะ
เสียนานแล้วนะอ๋อแล้วโยมเป็นอะไร
เป็นลูกสะใภ้
เป็นลูกสะใภ้เขา
ค่ะ
อ่ะแสดงว่าเขามีลูก
มีค่ะ มีทั้งหมดสามคน
สามคนแล้วสามคนได้อยู่ไหม
มี มีได้อยู่ พี่เออคนโตเขาก็แยกไปมีครอบครัวแยกบ้านไป
อ่า คนโตแยกครอบครัวไป
ค่ะ แล้วก็มีคนที่สองคือ
คนที่สอง
ไม่รู้อยู่ไหนทิ้งลูกไว้ให้พ่อเลี้ยงสี่คน
คนที่สองคือมีมีครอบครัวแล้วแล้วก็แล้วก็มีลูก
ค่ะ ใช่
กี่คน
สี่คน
สี่คนและ
แล้วเขาก็หายไปอยู่ไหนก็เลยไม่รู้เอาลูกมาทิ้งไว้ให้พ่อเลี้ยง
คือเอาสี่คนน่ะมาให้คุณลุงเลี้ยง
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ตัวเขาอะไปไปเลย
ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ได้กลับมาบ้างไหม
ไม่ ไม่ได้กลับมา
อ๋อคือทิ้งเลย
ใช่ ทิ้งให้พ่อดูแลทั้งหมด
อ่า
มีแต่พ่อที่เอาเบี้ยคนพิการกับเบี้ยผู้สูงอายุ ให้เด็กๆไว้กินไว้ใช้ไปโรงเรียน
คือเด็กสี่คนเนี่ยคุณลุงเนี่ยเป็นคนเลี้ยง
พ่อเป็นคนเลี้ยง
เลี้ยงด้วยเบี้ยคนพิการ
ค่ะ แล้วก็ข้าววัด
กับ อะไรนะ
ข้าววัด ให้
ข้าววัดคือไง
ไปเอาข้าวจากวัดมาให้เด็กๆกิน
ทุกวันเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อ๋อทำไมต้องไปเอาข้าววัดล่ะ
ก็มันไม่พออะค่ะ
ไม่พอกิน
ไม่พอกินไม่พอใช้
อืม ต้องไปเอาข้าววัดมาทุกวันไหม
ใช่ ทุกวันค่ะ
อ๋อทุกวันเลยนะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่นะผมเป็นลูกสะใภ้คนไหนคนคนเล็กนะ
คนเล็ก ลูกของคนเล็ก
คนเล็กแล้วมีมีลูกไหม
หนูมีลูกสามคน
มีลูกสามคน
ค่ะ
นั้นแสดงว่าบ้านหลังนี้ ก็อยู่ด้วยกันทั้งหมด อ่าเก้าคน
เก้าคน
เพราะว่าคุณลุงโยมแล้วก็หลาน
ใช่
หลานสี่คนที่พ่อแม่ทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ
และ
แล้วก็ลูกของหนูอีกสามคน
สามคนนะอ้าวแล้วสามีทำอะไร
สามีทำรับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไป
ค่ะ
อ๋อมีงานก็ทำเหรอไม่มี
ค่ะมีงานก็ไปทำ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไปทำ
มีมีแบบ ไม่มีงานมีไหม
มีค่ะ
อืม ก็ลำบากนะอ่ะแล้วโยมได้ทำงานไหม
หนูอะทำเป็นลูกจ้างของโรงเรียนอีกทีหนึ่งที่ว่าเขาเป็นร้านค้าประมูลกับโรงเรียน
อืม
พอช่วงปิดเทอมหนูก็ไม่มีรายได้
อ๋อได้ไปหาหมอไหม
ไปหาค่ะ เป็นหมอของอนามัย เขาก็กินยาความดัน
อ่า มีกินยาความดัน
ไขมัน แล้วก็กันเส้นเลือดในสมอง
อืม โอ้นั่นแสดงว่า แล้วเลี้ยงมากี่ปีแล้วหลานเนี่ย
เลี้ยงมาตั้งแต่พวกนี้ยังเล็กๆเลยตั้งแต่
ประมาณตั้งแบบที่เอามาให้เลี้ยงมากี่ปีเนี่ยที่ที่ว่าลูกลูกลูกมาทิ้งไว้
สี่ห้าปีได้แล้ว
สี่ห้าปีนะ เลี้ยงด้วยเบี้ยคนแก่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ไม่พอดิ
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอนะ
ไม่พอก็ต้อง กระเบียดกระเสียนแล้วก็ไปหาขอข้าววัดมาให้พวกเด็ก
อืม ถ้าเกิดไม่มีข้าววัดนี่ไม่ได้เลยนะ ได้ไหมลุง ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีข้าววัดนี่ได้ไหม
ๆก็ต้องอยู่ให้ได้
มันอยู่ให้ได้นะเออเดี๋ยว อาตมาจะมีสิ่งของมาให้นะ
ค่ะ
อ่าสิ่งของมาส่งอ่าอันนี้เป็นข้าวสารนะโยมนะ
ค่ะ
อ่าข้าวสารหนึ่งถุง เอาข้าวสารสองถุง อ่า ข้าวสารสามถุง น้ำมันพืชนะ
ค่ะ
อ่าน้ำมันพืชนี่เป็นอะไรอ๋อปลากระป๋อง สามสิบกระป๋อง เอามาสองลังหนึ่งลัง สองลัง อ่าขนมมาให้เด็กนะมีเด็กเยอะใช่ไหม
ค่ะมีเด็กเยอะ
อ่า อ่ามีเด็กเยอะเอาขนมไป อ่าโยมรับไปเลยอ่าขนมไปให้เด็ก อ่าไข่ไก่นะ อ่าไข่ไก่สองแผงอ่ายกอ่าแล้วก็อันนี้เป็นนมอีกหนึ่งลังนะอ่าเอาสิ่งของมาให้ คุณลุงนะอ่าจะเดี๋ยวมีตังมาช่วยนะมีตังมาให้ด้วยเดี๋ยวเอาไป เอาไว้ซื้อของกินต่อไปวันหลังนะอ่าตังมา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วยตังไว้ให้คุณลุงสามพันนะอ่าแบมือครับคุณลุง อ่าเอาไว้ใช้ได้คุณลุงนะ
เก็บดีๆพ่อ
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวตมาไปก่อนนะครับ
ค่ะ